เอาครับสวัสดีท่านผู้ชมท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ 7 Days to Die กัน ในค่ำคืนที่แบบแสนจะมืดมิดและก็เงียบสงบนะครับ กับบ้านหลัง เดิม <laughs> แล้วก็ตั้งแต่เล่นมานี่คือ57วันแล้วนะคือผมยังไม่ได้มีของที่จะ craft แบบจริงๆจังๆเลยส่วนมากมีแต่ของที่แบบ ซื้อแล้วก็เจอนะฮะส่วนมากเลยแล้วก็ได้ของจาก quest ไอ้ปืนพวกนี้เหมือนกันนะ ปืนนี้น่าจะได้จาก quest โอเคแล้วก็นี้ ได้มาวะน่าจะนะฮะAK นี้ก็ซื้อ แล้วก็ตอนนี้คือมีผมอยากได้ของที่ผมอยากได้อย่างหนึ่งคือฮอนะ คือผมไม่อยากเดินทางแบบใช้รถอะแล้วคือฮอพวกชิ้นส่วนมันคือต้องไปปลดล็อกไอ้พวกนี้อีกนะ แล้วอย่างคือมันต้องมีเวลแล้วอย่างคือผมไม่มีนะฮะ shotgun auto ก็อยากได้ auto shotgun แต่ผม craft ไปแล้วนะ นี่เหล็กนี้ก็เหลือๆก็พวกชิ้นส่วนมีนะฮะแต่ มันเป็นระดับไหนดีอ่ะคือตอนนี้ผมมี shotgun อยู่นะแต่ยังไม่อยาก ใช้เอามาเท่าไหร่มันเป็นระดับ4อ่ะอย่างน้อยไม่5ก็6อ่ะนะ shotgun แต่อันนี้จะเพิ่ง craft ดีกว่า ไปหาปั๊มเวลไอ้นี่ดีกว่านะฮะ ปั๊มเวลเอาเวลมา up แล้วก็ทำหอไปที่เมืองใหม่ดีกว่าคือตอนนี้ผมขี้เกียจขี่มอไซค์ไปนะ คือยังไม่ได้เปิด map สักเท่าไหร่เลย โอเคตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงเวลารับ quest นี่ว่ะ งั้นไป หาปล้นบ้านดีไหมฮะโอเค แล้วก็ในเมืองนี้มันยังมีบ้าน ที่ผมยังไม่ได้ค้นเยอะแยะเลยนะฮะส่วนมากมีแต่บ้านที่รับ quest แล้ว quest ที่รับก็เป็นแบบ กระจอกกระแจกยังไงไม่รู้ฮะเดี๋ยวขี่หา บ้านหลังดีๆที่เรายังไม่ค้นดีกว่าเดี๋ยวเข้าในเมืองเข้าในเมือง นี่ฮะเขาบอกว่า open โอเคงั้นเปิด อันนี้เป็น craft เอ้ยเป็น craft book ก็คือเป็นหนังสือ craft โอเคหนังสือเรียนรู้ shotgun มา เฮ้ยเดี๋ยวใครเอากระเป๋าวางตรงนี้วะเนี่ย เฮ้ยมีของ ขี่เอาทิ้งเอาทิ้งนะเพื่อ เอา open คุณนึกว่าเข้าทางนี้ <laughs> เข้าทางไหนล่ะเนี่ยอย่าให้ต้องทุบเข้าไป เหมือนเคยมาแล้วเฮียใช่ปะ เคยมาไหมเฮ้ยเดี๋ยว กูจัด เอา เคยมาแล้วไอ้ตึกนี้ก็เคยมาค้นแล้วนี่หว่า เฮ้ยมาค้นทุกตึกเลยได้ไงวะเนี่ย มันค้นแล้วอะมันจะมีของไหมเดี๋ยวเราเข้าไปดูฮะ คือนานๆทีของมันจะ drop ลงมาแล้วไง พวกน้ำดื่มอะไรไม่เอาดีกว่าอาหารมี
Incoming enemies, prepare for conflict.
เฮ้ย ทำไมยิงไม่ค่อยจะโดนใน shotgun เนี่ย ว่ะเคยมาแล้วนะฮะไอ้ตรงนี้ จำที่มันได้เลย นั่นไงฮะ แล้วของต้องออกจากนี้ไม่งั้นของไอ้ที่อื่นจะไม่เกิดอะ สปริงกับไอ้ตรงนี้โอเค เอาที่เดิมเอ้ยเอาแล้วของออกเมื่อกี้แล้วของเกิดพอดี อ้าวมีตู้เซฟ ตู้เซฟเล็กนิดเดียวงัดหมดไป4 อัน 5 อัน คือจะบอกว่าไม่มีประสบการณ์การงัดได้ไงวะเนี่ยงัดมาตั้งเยอะ <laughs> เฮ้ยเอาได้ตังค์กับไอ้ชุดนี้ไม่เอาโอเคเอาทิ้ง โอเคทางไปคือตรงนู้น เฮ้ยเดี๋ยวไอ้ของมันต้องออกใช่ปะ เราลองกดเข้าไป กดเข้าไปก็เหมือนเดิมนะ อ้าวไปตรงนี้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะกลับ ตึกนี้น่าค้นกลางวันด้วยโอเค
Master, we are not alone.
จะบอกว่าซอมบี้เต็มอย่างนี้เหรอโอเค จัดให้ เอาเดี๋ยว คือจะบอกว่าตึกนี้ค้นแล้ว เคยเข้ามาแล้วนี่ว่า ของพวกนี้ไม่ได้วางด้วยโอเค นั่นไงฮะค้นแล้ว โอ้ สถานที่ที่ค้นแล้วอีกแล้ว นะจำอะไรตรงนี้ได้ แล้วก็จะขึ้นไปข้างบน อุ้ย เยอะไปไหนฮะ เยอะไปไหน ดูเยอะเลย เฮ้ย หลบกระสุน ซอมบี้โคตรโหดนะหลบกระสุนได้ จำได้ว่า supply มันจะอยู่ข้างบนโคตรสูง โอเคมาถึงขนาดนี้แล้วก็ต้องไปเอาแหละนี่ supply อยู่ตรงนี้นี่ จำได้ว่ามีทางลัดอยู่ไปใช่หรอ มาฝั่งนี้เดินมานี่นี่ เข้านี่ออกนี่ ใช่ป่ะนี่ไง อย่าส่งเสียงพี่อย่าส่งเสียง
I've got a bad feeling about this.
โอ้ย จริงไม่โดดได้ไงวะเนี่ย เซอร์ไพรส์ เฮ้ย นี่ฮะทางที่จะไปเอา supply โอ้โหโคตรใกล้อ่ะตรงไหนที่เคยฟาร์มแล้วเอ่ย ถ้าเรามองอีกรอบมันก็จะแบบ ไม่ต้องนี่ยาก แค่หน่อยลูกซองฮะ อุ้ยเจ๊เอาเจ๊ผม reload อยู่เจ๊ ปั๊มเวลในตัวเลย โอเครอบสองฮะ โอ้ย เมื่อกี้ปืนนี่ตัวนี้โคตรแรงครับตอนแรกผมนึกว่าจะไม่แรงนะเป็นปืนพกอ่ะ แต่มันแรงสุดๆนะฮะแล้วมันกระสุนไม่ใช่กระสุนปืนพก <laughs> ประเด็นมันอยู่ตรงนี้แหละ แล้วโคตรแรงเลยใช้มันด้วยแต่กระสุนน้อยอ่ะ53 นัดแต่พอทูๆไทยๆได้ <laughs> เคลียร์มาดูตรงนี้กันช็อตกันตรงนี้ออก อ้าวพี่ฮะยังตามมาอยู่เหรอ ของพวกนี้ต้องออกไม่งั้นของมันจะไม่เกิดแล้วพอออกของก็จะเกิดนั่นไงฮะแล้วก็ไม่ใช่ของที่อยากได้ด้วย <laughs> ไข่มันนี่น่าจะออกไปนะ กับแฟร์กับเค้กเหรอ
My senses have picked up something.
เฮ้ยแต่โดนดีนะฮะมันแจ้งเตือนเวลาซอมบี้จะมาเนี่ย ตาย โอเคมาดูกล่องลับกัน โอ้โหโป๊ะเดียวได้ ไอ้นี้เคยมีแล้วไอ้นี้ก็มี ล็อกพิกอันนี้ ช่องเก็บกระเป๋าอ่ะมันเป็นมอสแต่งโอเคอยู่ที่บ้านเยอะ นั่นไม่เอา อันนี้ไม่เอา อันนี้มาโอเค รอ หมดนะฮะตรงนี้ก็กลับ ไอ้ตรงนี้ไม่รู้ว่าเคยมานะ ไม่ยักจะเคยมา เอ้ยนี่เป็นโรงเรียนนี่มีรถโรงเรียนด้วย โอเคฮะ เข้ามาทางที่เขาปิดนี่แหละโอ้โห500เฮ้ยสตีฟดาหมด เห็นพี่กลางวันอยู่กลางวันอยู่ เฮ้ออุ้ยเร็วเลยเร็วเลย ไม่ตายอีก เปิดให้พี่เปิดให้ นี่เก็บไปครับ แว่นตาวิ เฮ้ยตรงนี้ไม่เคยมาฮะ เป็นโรงเรียนด้วยอุ้ย โอเคต้องมีของดีให้ ทำไมช็อตกันไม่ค่อยจะโดนเลย หรือมันเป็นอาวุธที่แบบต้องยิงครั้งเดียวให้แตกเลยแบบกดดันอ่ะ อ๋อไม่มีอะไรทิ้งฮะ กาวสิ่งจำเป็น ไม่มีอะไรอ่ะ ไม่ฮะเราจะเดินตามทางที่มันไปได้ อะไรพี่ แตกไป
Incoming enemies, prepare for conflict.
เฮ้ยเดี๋ยวอะไร ตกใจ เฮ้ยไอ้นี่มันจะไม่ตาย เรียกรวดเลย ว้า ตัวเหี้ยโอ้โหทะลุไม้อะบอกเลย แรง รู้สึกว่าไม่อยากจะได้ shotgun auto แล้ว <laughs> ใช้นี่ก็ยิงมันนะ แต่เอา auto shotgun จะยิงมันกว่ามั้งกระสุนมันนะกระสุนน่าจะเยอะกว่า ยิงแบบรัวๆ หมด ไม่น่าจะให้ลง ดาดฟ้าต้องมีนกนั่นไงว่าเดี๋ยว
My senses have picked up something.
ว่า supply block อยู่ข้างบนเองว้า อันนี้เป็น supply อะไรเนี่ย ไม่รู้อะ <laughs> แล้วกล่องอันนี้โคตรเล็กเลย scope วะ scope ที่บ้านมีเยอะนะไม่เอาไปหรอก เฮ้ยเดี๋ยวอันนั้น bandage ไม่เอา scope ไม่เอานะฮะ เรียนรู้ไป คนนี่กันฮะ เออเป็นของที่ไม่อยากได้ทั้งนั้นเลย แล้วทำไมไม่มีของดีๆให้อ่ะ คือจะบอกว่า เจอบ้านโคตรหรูเลยฮะ ไปฮะมาค้นตรงนี้กันนะ น่าจะมีของดีแล้วก็มีทรีนเยอะด้วย ทางเข้าตรงไหนเราไม่สนนะเราแหกกดทางเข้าอุ้ย ฮั่นแน่ยายา เรียกทีนมาก่อนเลย เอ้าไม่มาแฮะ ไม่สวนอะ ล็อกเหรอ ล็อกอ๋อล็อกแล้วไงฮะ ล็อกแล้วไง โอ้ยน่าจะยุ่ยเย่ด้วย
I've got a bad feeling about this.
โอ้ย ไม่ตายหรอไม่ตายหรอ โอเคฮะไปหา supply block กัน ตัวนี้น่าจะเบิ่มอยู่นะ supply block บ้านโคตรใหญ่เลย เฮ้ยได้เป็นแบบบ้านคนรวยนะ โอ้ยเอา หรือจะเข้ามาโอ้ยอ้าวมีชั้นล่าง <laughs> แล้วไม่เห็นวะ ตรงนี้มีทางไป เฮ้ย เฮ้ยไอโอ้โหเดี๋ยวมึน ติดมือบาดเดียวมึนเลย อุ้ยตัวนี้น่าคนที่ไม่เคยมา โอ้ชั้นหนังสือเพียบฮะ อ๋อตรงนี้เป็นห้องอาบน้ำ มีชั้นบนกับชั้นล่างไปไหนดีวะเนี่ย ประเด็นคือสะพายอยู่ไหน ติด ให้ตั้งตัวก่อนก็ไม่ได้ แต่บอกตรงให้ตัวนี้แรงนะช็อตกันอะแต่มันคือมันยิงช้า อุ้ย นั่นไงฮะเห็นไหม เฮ้ยมีกรงหมาด้วย ไม่มีอะไร ขึ้นมาเพื่ออะไร อ๋อชั้นดาดฟ้าอ้าวนั่นไง ขึ้นมาเพื่อดาดฟ้าไงฮะ นี่อะไร โอ้ยตกลง ทางลงไปไหน โอ้โห ห้องลับใต้ดินนะฮะโอ้ย
Master, we are not alone.
ว่าแล้ว ถ้าเดินผ่านตรงนี้ไปนะ ซอมบี้ตามหลังแน่เดียวฮะ <laughs> ไม่มีทางนี้ที่ไล่แล้วงั้น วิ่งแหละ ตัวว่าแล้วอ๋อสองตัวเอง สองตัว สองตัวไม่คลานมือฮะ100 ตัวก็มาแล้ว แต่ไม่ใช่เผชิญหน้ากันนะ <laughs> เฮ้ยอ๋อนวด supply เฮ้ยเดี๋ยวตีนเสียงตีนเสียงตีน เฮ้ยอะไรอยู่ไหนอะ เฮ้ยตัวนี้เปิดได้ปะ คลิปเปิดได้ฮะเฮ้ยเจ๊ไอ้เจ๊ ว่าอยู่เสียงตีนอยู่ไหน ตัวนี้มีกล่องอะ มันมีเสียงตีนระแวงเสียงตีนนี่แหละ ตัวนี้เก็บไปเอ้ย โอ้ไม่เอาไม่ทุบ โอ้นี่เป็นห้องดูหนังเลยนี่ว่า มีได้ยินเสียงหมาด้วยโอ้ ไม่ตีช่วยอ่ะนะฮะปล่อยมันตีกันแหละ
Incoming enemies, prepare for conflict.
อะไร เฮ้ยแต่ตรงนี้โคตรใหญ่เลย โอ้ย เดี๋ยวมันยิงไกลเกินไปละ ว้ายิงจากที่สูงเป็นที่ได้เปรียบของเรามากที่สุด นะฮะ อย่าลงถ้าไม่ <laughs> จำเป็นนะ เฮ้ยเดี๋ยวมันเคลียร์มันยังเนี่ย โอ้ยตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เอ้ยนี่เป็นชั้นใต้ดินแบบโคตรกว้างเลย เป็นบ้านใครวะเนี่ย เฮ้ย พี่ใจเย็น อ้าวเช้าแล้ว วิ่งไม่ได้แล้ว มา เอ้า อุ้ยกระเป๋าอาวุธ อ้าวไอ้ไรเฟิลเวล6คือได้แล้วกระบอกหนึ่งโอเคงั้นกระบอกนี้ไปขายแล้วแล้วกัน เฮ้ยเดี๋ยวไอ้น้ำผึ้ง สามารถแก้อาการติดเชื้อได้ ได้อะไรอันนี้ไม่เอา เรือเลี้ยวคือ ที่นี่โคตรกว้างแล้ว supply box มันอยู่ไหน โคตรกว้างเลยฮะ เดี๋ยวคืออูสมเป็นแบบเครือขัด เอาไอ้นี่ เอาแบตเตอรี่โอ้ที่เก็บเหรอโอ้ที่เก็บแบต เคเพิ่งเคยเจอนะฮะเล่นตั้งนาน What อันนี้อะไรอะ สวิตช์สวิตช์เฮ้ยเอากดไม่ได้ หรือมันมีไฟฟ้าหรือต้องปั่นไฟฟ้าใช้
My senses have picked up something.
อะไรอะ เฮ้ยทำไมมีที่เอามันมีสวิตช์แต่เปิดไม่ได้ มันเกิดอะไรขึ้น ถ้าไปตรงนู้นเนาะ ถ้าจะไปตรงนู้นต้องต่อบล็อกไป น่าจะ work กว่า นะครับก็โอเคสำหรับ การค้นบ้านของมหาเศรษฐีนะผมเรียกว่าบ้านเศรษฐีเลยก็ว่าได้ตรงนี้คือแบบโคตรกว้างแล้วข้างบน ก็ใหญ่แล้วนะไอ้นี่ข้างล่างอีกนะฮะโอเคนะไว้เรามาค้นต่อกันใน part หน้าดีกว่านะครับก็ผมคงต้องขอลาเพียงเท่านี้ดีกว่านะถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ช่องเรานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ